จานละยี่สิบห้าบาทครับ จีน้ำยาครับนี่ครับ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวครับ ข้าวหมูทอดกระเทียมครับ ใส่เข้าไปแล้วนี่ก็ใส่เข้าไป ใช้ได้เลยอืมใช้ได้เลยครับ หน้าตาเอาเรื่องเดี๋ยวลองชิมดู อืม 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 หน้าตาบ้านๆนะแต่ว่าน่ากินนะน่ากินนี่เลยตกไข่ดาวก่อนเลย ตกไข่ดาว พอเลยได้ ตักเฉพาะพริกนะครับ เอาจัดยังไงดีเอา เนี่ย อืม มันเยี่ยมมากครับ